คะท่านปลัดเทศบาลด้านหลังโพเดียมของท่านนายกท่านด้วยความเคารพค่ะ
จะเห็นได้จากโครงการพระราชดำริอันหลากหลายโครงการ
จากสถาวิจัยสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดศรีอยุธยา ได้กล่าวเปิดพิธี และนำปล่อย
ทั่วโลกให้การยอมรับว่าเป็นพระมหากษัตริย์ใน โลกนี้นะครับ แล้วตลอดเวลา
ทางท่านกรรมการบริษัทโตโยต้าประตูน้ำพระอินทร์คุณ เราก็จะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะสักการะต่อองค์พระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ นะคะก็ขณะนี้เป็น บรรยากาศนะคะที่พวกเรานะคะทุกท่าน
อุตสาหกรรมจังหวัด ท่าน นายก
แม่พี่น้องเยาวชนและประชาชนชาวตำบลพระสร้างอำเภอวังปิน
หลักการพัฒนาเกี่ยวข้องกับการเกษตร จนประ
เหลืออยู่อีกนะคะท่านใด
ตายาย หยิบเลยครับหยิบเลยกันเลย
ค่ะ เด็กๆจากช่วงนี้นะคะเป็นบรรยากาศนะคะที่ถ่ายภาพร่วมกันเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะในพิธี
เทเทเลยครับ
และตลาด
อ่า อ่า อ่าเก่งครับ เจ๋งครับโอ้ยใช้ได้เลยครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ และผู้อำนวยการฝ่ายปกครองจังหวัดคลองอุ่นตลิ่งนะคะริมคลองนะคะปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลก็ได้เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว